สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับเคล็ดลับสาระความรู้เยอะแยะมากมายที่ไม่อยากให้คุณพลาดค่ะ ดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ
ค่ะดิฉันแนทศิริรัตน์ค่ะ เราก็มีเคล็ดลับความสวย
ค่ะ
ความงามเครื่องสำอางแบบเกล็ดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับผู้หญิงมาฝากกันอีกแล้ว
อืม เนาะ เจอเราสองคนอยู่หน้าจออย่างนี้นะ
ใช่
ก็ต้องมีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยเนาะ
เป็นประจำทุกวันนั่นเองค่ะ
เออ เนาะแต่สำหรับช่วงแรกนี้
อ่า
เราก็ไม่พ้นเรื่องสวยๆงามๆอีกเช่นเคยเออ
อืม วันนี้เราแอบมาบอกกันเลยว่าสาวๆทุกคนห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้
ค่ะ อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่อง
เรื่องลิปสติกนั่นเองว่าสีไหนเป็นอารมณ์ไหนแล้วก็
ลิปสติก ใช่เหมือน
นิสัยอะไรบ่งบอกยังไงอะไรบ้างเนาะ
ทาสีไหนบ่งบอกว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะแล้วเราเนี่ยผิวสีนี้เราควรจะทาลิปสติกแบบไหน
เออ ใช่ ผิวขาวทายังไงผิวคล้ำทายังไงหรือว่าผิวสองสีทายังไงเนาะวันนี้เราก็มีมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
สีอะไรอะไรอย่างนี้ ค่ะวันนี้แนะนำมาฝากกันใช่แล้วนะคะเขาบอกว่าลิปสติกเนี่ยเปรียบเสมือนอาวุธลับของผู้หญิงเลยนะ
ใช่
ที่แบบว่าสาวๆคนไหนที่ไม่มีเวลาแต่งหน้านะคะแต่เพียงแค่ทาลิปสติกแค่นิดนึงเนี่ยโอ้แค่นี้ก็เจิดจรัสสวยแวววาวได้แล้ว
อืม สวยปริ้งไปแล้ว
ใช่สวยดูทึ่งทันตานะคะ
ค่ะ
ลิปสติกส่วนใหญ่ก็จะมีสารพัดโทนสีเนาะสารพัดเนื้อแบบว่าเนื้อครีมลิปสติกต่างกันไปนะคะอาจจะเป็นโทนแบบเป็นเนื้อครีมก็มีหรือว่าจะเป็น
อืม ค่ะ อืม
เจลนะคะหรือว่าจะเป็นแบบเป็น gloss อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็
ใช่ ก็มีหลากหลายแบบให้เลือกใช้
แต่เราก็ต้องเลือกใช้ตามเฉดสีผิวนะคะให้เลือกตามสีตามอารมณ์ความรู้สึกวันนี้เกิดอยากจะสวยชิคๆเปรี้ยวๆเนี่ยจะใช้สีอะไรวันนี้เกิดอยากจะสวยหวานใช้สีอะไรดีนะคะวันนี้แนะนำมาฝากกันสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากรู้ว่าฉันจะไปงานนี้ฉันจะทาลิปสติกสีไหนดีให้เหมาะกับหน้าเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
ต้องมาติดตามชมกันเลยนะคะเอามาดูข้อแรกกันดีกว่านะคะก็คือลิปสติกริมฝีปากสีชมพูเจ้าเสน่ห์นะคะเขาบอกว่าคนที่ทาลิปสติกสีชมพูเนี่ยจะดูเป็นสาวอ่อนหวานอ่อนโยนโรแมนติกนะคะก็คือแบบทำให้รู้แต่สีชมพูเนี่ยจะทำให้รู้สึกเย็นสดชื่นนะคะ
ค่ะ อืม
ดูมีความสุขอยู่ตลอดเวลานะคะเขาบอกว่าโทนสีเย็นนี้นะคะจะช่วยให้มีความรู้สึกร่าเริงสดใสเป็นกันเองนะคะช่วยสร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็นก็แบบเหมือนสีชมพูก็สวยๆหวานๆไงเหมาะกับคนที่จะเป็นสาวผิวเข้มนะว่าเหมาะกับลิปสีชมพูนะจากที่สังเกตมาเพราะว่าคนขาวยิ่งทาลิปสติกสีชมพูอะยิ่งจืด
อืม หรอแต่นะว่าแล้วแต่ชมพูแบบไหนมากกว่า
อืม ใช่
เออ
ถ้าเป็นชมพูจืดๆเลย
มันจะมีชมพูหลายโทนไงเออ
เออใช่เนาะก็ต้องเลือกนะคะ ตามแบบโอกาสสถานที่ด้วยเนาะ
อืม
ว่าแบบเวลาเราจะไปที่ไหนมีงานอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วแต่ชุดเออแล้วแต่
ใช่เลือกให้ match กัน
เลือกให้ match กันนั่นเอง
จะดีที่สุดนั่นเองแต่อย่าลืมนะคะลิปสติกสีชมพูเนี่ยถ้าอยากจะเพิ่มความแวววาวเนี่ยก็ต้องเป็น
ค่ะ
gloss
กลอสทับไป
เพิ่มความแบบว่าให้ปากดูอิ่มเอิบแล้วก็อย่าลืมนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่เขียนขอบปาก
ใช่แล้ว เอออันนี้ขาดไม่ได้เลย
ให้ปากเนี่ยสวยได้รูป
หรือว่าก่อนทาลิปเนี่ยก็ต้องลงแป้งก่อนเพื่อให้มันดูไม่มันดูไม่โดดจนเกินไปมันดูเนียนนะอืม
สีชมพูยิ่งต้องทำ ค่ะ อืม ค่ะ อืมนั่นเองนะคะเอามาดูสีต่อไปดีกว่านะคะ
ค่ะ
ริมสีปากสีแดงสดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสาวเซ็กซี่ร้อนแรงเลยทีเดียวเขาบอกว่าลิปสติกสีแดงนะคะบ่งบอกถึงความมีเสน่ห์ร้อนแรง
อืม
ช่วยในเรื่องของทำให้ใบหน้านะคะ ดูโดดเด่นดูสะดุดตาต่อผู้พบเห็น
ค่ะ
เหมาะสำหรับสาวที่อยากจะแบบเปลี่ยนแปลงลุคไงเป็นลุคแบบว่าสาวเฉียวๆเปรี้ยวๆไปงานกลางคืนอะไรอย่างนี้แบบไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ ลองแบบว่าใส่ชุดเดรสสีดำสักหน่อยนะ แล้วก็ทาลิปสติกสีแดงๆนะ
อืม
สวยอย่าบอกใครทีเดียว สวยแซ่บเลยทีเดียว
นะ
<laughs> เขาบอกนะคะ เทคนิคการเลือกลิปสติกเฉดสีแดงให้เหมาะกับสีผิวนะคะ ก็คือผิวขาวเนี่ยก็จะทาลิปสติกสีแดงที่เป็นได้ทุกเฉดเลย
ใช
อาจจะเป็นแดงสดหรือว่าจะเป็นแดงเข้ม
่ แดงก่ำอะไรอย่างนี้ก็ทาได้หมด
แต่สาวผิวคล้ำเนี่ยก็คือมันข้อจำกัดนิดนึงว่าควรจะใช้ลิปสติกสีแดงก่ำ
ใช่
เพราะว่ายิ่ง
ถ้าสีแดงสดเนี่ยคงไม่ไหวนะคะเอออาจจะโดดเกินไปเออ
<laughs> มันอาจจะดูแบบว่าเปรี้ยงไปหน่อย มันก็จะดูแบบว่าน้ำไม่ค่อย match นะคะ ก็คือแต่ว่าอย่าลืมนะคะดินสอเขียนปากเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นเลยทีเดียวใช่
สำคัญ เพราะว่ามันเป็นลิปสติกสีเข้มไงมันก็ต้องใช้บางทีลิปเนี่ยอาจจะเลอะตรงขอบใช่ต้องการลิปเลอะอืม
ใช่ การใช่การลิปเลอะออกนอกขอบนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะแนะนำเขาแนะนำมานะคะว่าสีที่แบบว่าเด็ดๆเนี่ยน่าจะเป็นของ NARS ลิปสติกนะคะ สี Jungle Red แดงสดสวยติดทนนานเลยทีเดียวของ
อืม
NARS
เนาะ
ต่อไปนะคะ นี่เป็นลิปสีโปรดของแนทเองนะคะ เชื่อว่าทุกคนควรจะทาสีนี้โดยเฉพาะสาวผิวเหลืองควรจะทาเลยนะคะ
เพราะตอนนี้นางก็ทาอยู่
มันทาแล้วขึ้นจริงๆนะคะ ก็คือริมฝีปากสีส้ม เป็นสาวสวยซุกซน
อ
ก็คืออีกหนึ่งสีนะคะ
ื ม
ที่มาแรงเลยทีเดียวนะแพ้สาวอื่นนะคะ ทั้งดาราไทยดาราต่างประเทศเนี่ยต่างนิยมทาสีส้มกันเลยทีเดียว เขาบอกว่าสีส้มนะคะ จะทำให้ดูมีบุคลิกเปรี้ยวซ่านะคะ ดูแบบทะเลนอะไรอย่างนี้สื่อถึงความสดใสร่าเริงนะคะ ตื่นเต้น แล้วก็ช่วยเปลี่ยนบุคลิกนะคะ ให้ดูเป็นสาวซุกซนได้ไม่ยากเลยทีเดียว ทีนี้เขาบอกว่าสีส้มเนี่ยจะแบบว่าทาจากแท่งสีนะคะ อาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอใช่ไหมใช้พู่กันสำหรับทาลิปสติกอะ
ใช่
ลองทาเข้าไปอาจจะช่วยแบบว่าให้สีแบบสม่ำเสมอ
เกลี่ยให้มันสม่ำเสมอได้
เพราะว่าสีมันค่อนข้างจะเข้มแล้วก็ข้นติดกันเนาะ
อืม ค่ะ
แนะนำนะคะ สีส้มเนี่ยต้องเป็นของ MAC นะคะ เป็นครีมลิปสติกนะคะ เป็นสี Orange M Orange สวยแน่นอนนะคะ
อืม
แต่ว่าแนทเคยใช้สีของคลินิก เคยใช้ไหม ที่มันเป็นแท่งสีเขียวๆ สีส้มสวยมาก
อ
ติดทนืนาน
ม สีส้มเขาไม่ค่อยชอบทานอะไรนะ
ใช่
เออ ตัวน้ำเองอ่ะไม่ค่อยชอบทา
เพราะน้ำเป็นคนผิวเข้ม <laughs> น้ำก็เลยทาไม่ขึ้น
ต้องมีคำว่าเพราะต้องมีวงเล็บเออ
ใช่
ไม่จะชอบทาเป็นสีนูดมากกว่าจะชอบโทนนี้มากกว่าชอบโทนนูดจะไม่ชอบโทนแรงๆอย่างนี้
แล้ว อ๋อ แนททาโทนนู้นไม่ได้น่าจะจืดเลย
ใช่
เพราะว่าเป็นคนขาว
อืม
เห็นไหมเราก็แนะนำแบบสองบุคลิกให้กับคุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่าเป็น
ขาว ค่ะ ก็แบ่งแยกกันไปอืม
ถ้า เราสีผิวเอาไม่ใช่คล้ำก็คือเรียกว่าอะไรอะ
จ้ะ
เข้มหน่อยอะไรอย่างงี้ก็เลือกสี
นางหายไปหลายวันแล้วนางกลับมาวันนี้ก็คือแบบว่าจัดเต็ม เลย
I'm back ไง
อืม
ก็เลือกสีที่แบบว่านูดๆเข้ากับสีผิวแต่เราก็นะคะเป็นแบบว่าเสริมบุคลิกได้
ใช
เลือกสีสันสด่ใสเหมาะรับซัมเมอร์
สวยได้ตามสไตล์เราไงเออ
ใช่แล้ว
เราชอบแบบไหนสไตล์เราเป็นแบบไหนก็ลอง
อืม
แต่งกันไปตามนั้น แต่ว่าบางทีเนาะก็ลองเปลี่ยนดูบ้างเพื่อความแปลกใหม่ในตัวเองเนาะปรับเปลี่ยนบุคลิกกันไปเพื่อว่าจะได้ไม่จำเจนั่นเอง
อ่า ค่ะ ไม่จำเป็นนะส่วนใหญ่วันนี้ที่เราแนะนำก็จะมีสีหลักๆใช่ไหมคะคือสีชมพู
อันนี้สำหรับโทนสีเข้มไงโทนสดสด
สีแดงสีส้ม แต่ยังจะมีสีอื่นนะคะเช่นสีนูดอย่างที่น้ำบอกหรือว่าแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงซัมเมอร์ไงแบบก็อาจจะไม่เหมาะกับสาวๆคนไหนที่อยากจะแบบเป็นเกาหลีทาแค่กลอสใสๆเจลมันก็อาจจะไม่ฮิตไง
อืม ใช่ ร้อนแรง ใสๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เพราะมันเป็นช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมแล้วก็ต้องบอกว่าเอาสีแรงๆไว้ก่อน
ปรับบุคลิกกันไปตามช่วง
ใช่
ตามเทรนด์กันไปเนาะ
ใช่แต่แนทเราไม่ชอบทาสีอื่นจริงๆนะคือถ้าทาเนี่ยก็คือจะทาแต่สีส้ม เพราะรู้สึกว่าทาแล้วแบบมัน
อืม มันใช่อ่ะเออ
เหมาะกับตัวเราอ่ะ ทาแล้วมันพอเราถ่ายรูปขึ้นมาอะไรเงี้ยมันดูมั่นใจถ้าสีอื่นแป๊บนึงมันก็จางแล้วอ่ะสีชมพูสีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหน้าเรายิ่งจืดมันก็จืดไปกับหน้าเลยจริงๆลิปส่ติกเนี่ยสำคัญเห็นไหมลองไหมเหมือนเราแต่งหน้ายังไม่เสร็จอ่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะเราลองแต่งหน้าดูแต่ลิปยังไม่ได้ทามันก็แบบมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมคะมันก็ดูแบบเหมือนขาดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติ
มั่นใจกว่าใช่ปะ อืม ใช เหมือนตาไม่ได้ติดขนตาอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
ใช่ อันนี้สำคัญมากตาไม่ติดขนตาเมื่อกี้ลองถามพี่มีพี่คนหนึ่งที่อัดรายการอยู่ด้วยกันเฮ้ยใครอะจำไม่ได้เอายังไม่ได้แต่งหน้า
<laughs> อืม
<laughs>
แอบกัดกันเองนะจ๊ะ
แบบเป็นสิ่งสำคัญจริงๆค่ะ
ไม่ก็ ทุกคนแหละผู้หญิงก็เป็นธรรมดาถ้าเกิดไม่แต่งหน้าเนี่ยหน้ามันก็จะแบบดูซีดๆโทรมๆเป็นธรรมดาอยู่แล้วยิ่งคนที่แต่งหน้าเยอะเนาะก็จะแบบเนาะเปลี่ยน
อืม ใช่
แต่งแล้วมาก็แบบเปลี่ยนเป็นอีกชีวิตหนึ่ง <laughs> เปลี่ยนอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งพอเข้าใจอีกชีวิตหนึ่ง
ซึ่งต่างกันมากไงบางคนน่ะ
เหมือนฉันแต่งหน้าแล้วฉันค้นพบชีวิตใหม่
เออบางคนจริงๆไม่เขาแต่งหน้าเก่งไง
มันทำให้ฉันดูสวยขึ้น อุ้ยแต่จริงนะบางคนเป็นคนละคนเลยอะ
เคย บางคนเขาแต่งหน้าเก่งแล้วแบบจมูกไม่มีดั้งยังไรให้มีแบบ สวยเป๊ะได้อ่ะ
นี่เธอด่าฉันเหรอ
ฮะไม่นะเอาเธอไม่มีดั้งเหรอแนท
โอ้ยฉันมีนะพ่อเป็นฝรั่ง ลูกครึ่ง
เดี๋ยวนะคะพี่คะ
แม่เป็น
พี่ตากล้องซูมนิดนึงนะคะหันข้างนี่คือพ่อเป็นฝรั่งแล้วก็จมูกฝรั่งได้แค่นี้
แม่เป็นสวิตพ่อเป็นฟักไฟ
นี่จมูกลาว
เหรอ
นี่ลาวลาวก็ไม่มีดังนะจ๊ะ
นี่จมูกเราเหรอตายละ พ่อเธอชื่อหมออะไรนะ
ฮะ
พ่อเธอชื่อหมอ
แต่บ้านเธอพ่อเธอชื่อหมออะไรนะเดี๋ยวนะ
<laughs> ฉันเป็นคนเหนือ
ไม่ใช่
หมอสมชาย
เอาเหรอ
ไม่ใช่
บ้าเหรออันนี้พ่อแม่ให้มากี่หมื่นดี
หลายหมื่นละ
ทั้งตัวแล้วเนี่ย
ให้ตังมาแล้วก็เอาไปทำอะไร
แนทก็รู้สึกว่าพ่อให้ตังค์เยอะแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรหมดปนเปื้อผู้ชายหรือว่ายังไงดี
นี่แม่ฉันดูอยู่นะ
เอาเหรอคุณแม่หนูขอโทษค่ะแต่แนทเป็นจริงนะคะ
โอเค
หนูรับประกันได้
นะคะนี่ก็เป็นสื่อเอ้ยไม่ใช่เป็นสื่อสิเป็นสีปากสื่ออารมณ์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เลือกสีไหนแบบเหมาะบางคนสีผิวไหนชอบแบบว่าแนวไหนก็เลือกสรรแบบว่าทากันได้เนาะตามแบบบุคลิกแต่ละคนแตกต่างกันไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ราคาสำหรับช่วงหน้านะคะเราจะมี เคล็ดลับความสวยความงามอะไรมาแนะนำกันอีกติดตามชมช่วงหน้านะคะ
กระหน่ำซัมเมอร์ B1 นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
ที่หนูมีผิวพรรณสวยใสแบบนี้เพราะจะใช้ B1 ค่ะ
ที่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ B1 เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครที่อยากมีผิวพรรณที่สดใสเหมือนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากมีผิวที่เปล่งปลั่งนะคะ ก็แนะนำเลยต้องใช้ B1 ค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็B1เลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อ 1 ลังแถม B1 มูลค่า 280,000 บาท ซื้อ 3 ลังแถม B1 มูลค่า 940,000 บาท ซื้อ 5 ลังแถม B1 มูลค่า 1,740,000 บาท ซื้อ 15 ลังแถม B1 มูลค่า 6,100,000 บาท ซื้อ 30 ลังแถม B1 มูลค่า 13 ล้านบาท ซื้อ 50 ลังแถม B1 มูลค่า 22 ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงที่2ของรายการนะ
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องสวยๆงามๆมาฝากกันอีกแล้วแต่ว่าเป็นการทำตัวยังไงให้สวย
อืม อืมทำตัวยังไงให้เขารักให้เขาหลงอะไรอย่างนี้เหรอ่
หรือใช
เออ
ทำตัวยังไงให้เพิ่มคะแนนความรักได้มากกว่าเดิมอีก
ความสวยมียังไม่พอนะคะคือเราต้องมีแบบว่าเสน่ห์มีทริคในการที่แบบว่า
ใช่
ดึงดูดใจฝั่งฝ่ายเพศตรงข้ามด้วย
เขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะสวยแต่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะต้องสวย่จากภายในด้วย
อืม ใช ต้องสวยตลอดนะ
ใช
อย่าเฟกนะ <laughs> ไม่งั้นเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ไม่นาน
่ ใช่ ถ้าเฟกแล้วก็ต้องเฟกให้ตลอดรอดฝั่งนะจ๊ะไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะโบกมือ
ใช่ อืม
bye bye แล้วก็ไปก่อน
เออได้
bye bye ไปก่อนกับอีกคนหนึ่งเกาะเกาะแค้นกันไป
เออ
<laughs> มาดูกันว่า
ค่ะ
มีอะไรกันบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยสวยมาจากภายในได้เขาบอกว่าให้เป็นคนที่มีอารมณ์ขัน
อืม อ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าหน้าบึ้งหน้าบืดตลอดเวลาอย่างนี้ เฮ้ยหน้าบึ้งหน้าบืดเหรอ
เออ
<laughs> หน้าบึ้งหน้าบูด
หน้าหน้าบูดหน้าบูดหน้า
<laughs> เน็ตก็ไม่ทักเน็ตก็ไม่ทักเพื่อนเลยอ่ะ
หน้าบูดก็คือหน้าบูดผสมอืดอย่างนี้ก็เลยอืดนั่นเอง
บูดผสม ฮะ ไม่ใช่นะอันนี้สวย
อ๋อ
สวยเลือกได้อ่ะ
อ๋อแต่ไม่เลือกดีกว่านะคะโอเค
ฮะ